เนาะ พ่อใหญ่ข้าว นี่ผักกะเดาค่ะ ปิ้งปลา มาค่ะ มากินนำกันค่ะ บัดนี้มา เพื่อนๆ ทุกคน มาค่ะ มา เจ้ากับลวกผักสะเดากับป่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เปิดไฟก่อนเด้อค่ะเด้อ มันมืด มันมืดค่ะ เปิดไฟก่อน มันมืดค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ มาค่ะ มา กินข้าวนำกันจ้า พ่อใหญ่เรากินอยู่พุ้นค่ะ มาค่ะ มา ลวกผักกะเดาค่ะ กะป่นค่ะ กะป่น ว้าว เป็นตาแซ่บแท้เนี่ยค่ะ โอ้ย อุ้ย ชูรสอยู่ข้างใน ลืมใส่ชูรสเด้อ
บ่ต้องใส่ดอก
<laughs> ชูรสอยู่ข้างใน อื้อหือ
มันดี
แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ เบิ่งผักกะเดา เบิ่งค่ะ เบิ่ง ยายผายสิคำเดียวเลยค่ะ
บ่ขม บ่ขม
บ่ขมจนเป็นน้ำต้นจ้ะ แล้วต้นก็ความขมได้ผักกะเดา ต้นนี้หรือหมองเขาปลูกปลาขมบ่ขม
มันก็คำแรกล่ะ
แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้อง มาค่ะ มา มาข้าวป่นค่ะ มา ข้าวกับป่นค่ะ ป่นปลาค่ะ
มากินปลานิล มาข้าวนี่สร้างหาตัวเนี้ย
เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่งผักกะเดาค่ะ แม่ยายผายมักผักกะเดา กินบ่มันจะขมค่ะ มันบ่ขม มันบ่ขมแหมค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง ผู้ใดกะโหดจวก แซ่บค่ะ แซ่บ ส่วน เดี๋ยวค่ะ มาค่ะ มา มาค่ะ มากินข้าวแซ่บนำกันค่ะเนาะ
อยู่ใกล้ๆมันก็บ่ได้ไปเก็บหรอก มันยาก
นี่ก็ซื้อมาเอา บอกว่าคือบ่เจ็บเจ็บอีอยู่เฮียนเจ้าของ
อยู่หน้าสวนมันยังกอดบ่อึด
มีเวลาเก็บ ตัวนี้มันขมจ้ะ
บ่ขม
เนาะ
อืม นี่ขมยังเลย เจ้ากินอยู่นี่เด้
เด้อ
อืม ไปว่าไปต้อยต้นพุ่นนี่
รู้สึก เขาต้อยถึง
โอ้ก็ต่ำๆหนึ่ง แม่นเบิดตัวก็เจ็บมาเพราะว่ามันอยู่ใกล้มือก็ได้เอาให้
เมื่อสังน้าแล้วเดี๋ยว
อืม ต้นประตูนี่แหม
เด้อ
ที่แรกว่า
มันต่ำจ้ะ
ข้อยว่าสิไปเอาพุ่นว่ามันสุกเด็กก็ไม่ว่าจัง ข้อยก็เลยยื้อเอานี่เด้อ
มันก็บ่ขมเนี่ยล่ะนี่
อืมนั่น นั่นล่ะ
เบิ่งค่ะเบิ่งผักกะเดาค่ะเพื่อนๆ
อืม
แต่เบิ่งยายพาสิกินให้เบิ่งค่ะ
อยู่สวนมันยังปอด
แซ่บค่ะ
ดอกมันขาวดี มันแนวแดง
เจ้แต่เนื้อขาวมันบ่ขมดอก
อืม
แต่เนื้อแดงนี่มันสิขม
อืม
มาค่ะมาเพื่อนๆกินข้าวนำกันจ้าเพื่อนๆสำหรับมื้อนี้ยายพากะสิขอลาเพื่อนๆส่ำนี้แล้วค่ะเนาะจ้าคลิปหน้าค่ะมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆได้หน้ามาพ้อกันใหม่แล้วค่ะเนาะขอบคุณค่ะทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อมาค่ะกินข้าวนำกันค่ะ
ผักกระเดาบ่ขมบ่ขม
ยายพากะสิได้ปิดลงห่านส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ
เราไปบอกมันอยู่วัดนี่
เล่นหน้าค่ะมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะกินข้าวนำกันค่ะ